แม้ว่าได้ทุกอย่างดังที่คิด ชั่วชีวิตจะเอาสิ่งของกองไว้ไหน ได้มาบ้างเสียไปบ้างช่างปะไร หน้าที่ใครทำให้ดีแค่นี้พอ เขามีส่วนเร็วบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โรคบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย <coughs> เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์ผลผลและความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจ ความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ผู้มีจิตใจเป็นกุศลผู้มาแสวงหาคุณงามความดี ด้วยการรับฟังและรับชมรายการเสียงธรรมจากแดนไกล อาตมาภาพพระมหาสกลฐานวุฒโธ พระธรรมทูตสายต่างประเทศ มีโอกาสได้มาพบปะ พร้อมกับนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั้นก็คือหลักมงคลสูตรข้อที่ 20 ก็คือการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา นะการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา ถือว่าเป็นมงคลสูตร ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เพื่อที่จะนำหลักธรรมเหล่านี้มา ให้เป็นข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจแก่ท่านทั้งหลาย เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันชาวพุทธของเรานั้น แม้ว่าจะเข้าวัดนับถือพระพุทธศาสนา นะแต่ว่าก็ยังไปแวะทางซ้าย แวะทางขวา นะด้วยความที่มุ่งหวังว่าอยากจะยกฐานะเศรษฐกิจของตนความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น นะไปไหว้ศาลพระภูมิบ้างนะไปไหว้วัวควายสี่ขาบ้างไปไหว้ต้นกล้วย อะไรต่างๆที่คิดว่าจะนำโชคนำราบมาให้ นะสิ่งของสามสิ่งในโลกนี้ที่เกิดขึ้นแก่เรานั้นยากญาติโยมทั้งหลาย ก็คือ 1. ขอราบจงเกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลาย 2. ขอเกียรติยศชื่อเสียงจงเกิดขึ้นแก่พวกเราทั้งหลาย 3. เมื่อเราตายไปแล้วขอไปเกิดยังสวรรค์ชั้นต่างๆนี่เป็นการขอที่ได้ยากญาติโยมทั้งหลายวันนี้มงคลสูตรข้อที่ 20 ก็คือการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา นะคำว่าน้ำเมานั้นก็หมายถึงเหล้า แต่ในมงคลสูตรนี้หมายถึงของมึนเมาให้โทษทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็น สิ่งของที่เป็นน้ำหรือว่าเป็นแห้ง นั่นก็หมายความว่ารวมทั้งยาเสพติดทั้งหลาย เดิมในที่นี้ก็คือการนะใส่แก้วหรือว่าอยู่ในขวดแล้วยกขึ้นดื่มทางผ่านทางลำคอเลยนั่น แล้วอะไรที่เป็นเหตุให้ต้องใช้คำว่าสำรวมนะพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่มีเหตุมีผล นะบางศาสนาเห็นโทษของเหล้า เห็นโทษของแอลกอฮอล์นะเพราะฉะนั้นนอกจากห้ามดื่มแล้ว เอามาทาแผลก็ไม่ได้ จับต้องก็ไม่ได้ นะคนตายแล้วจะเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดศพเช็ดแผลก็ไม่ได้เป็นบาปอีก นะศาสนาอะไรล่ะที่ต้องละหมาดวันหนึ่ง 5-6 รอบนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายแต่ในทางพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพุทธองค์ไม่ทรงเหมารวมไปทั้งหมดนะเพราะยังเห็นประโยชน์ของ สิ่งเสพติดเหล่านี้แม้ว่าจะมีโทษมหันต์แต่ก็ยังมีคุณอยู่บ้าง เช่นนะ สามารถนะนำฝิ่นหรือมอร์ฟีนเนี่ยมาฉีดระงับแก้ปวดรักษาโรคได้ นะบางทีก็เอาตัวยาสกัดจาก เหล้าบ้างนะมาทำเป็นกระสายยา นะแต่ต้อง ไม่ให้มีรสไม่ให้มีกลิ่นไม่ให้มีสีสามารถเจือปนแล้วมาปรุงเป็นยารักษาโรคได้นี่คือความคุณลักษณะพิเศษของ พระพุทธศาสนาญาติโยมทั้งหลาย นะโดยสรุปแล้ว การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาจึงหมายถึงการระมัดระวังเมื่อ ต้องใช้สิ่งเสพติดทั้งหลายในการรักษาโรคและเว้นขาดจากสิ่งเสพติดให้โทษทุกชนิดไม่ว่า จะโดยวิธีใดก็ตามนะ แต่บางคนก็อาจจะไปแปล เลี่ยงบาลีเขาห้ามดื่มน้ำเมาเราก็ใช้ยาป้ายาเฮโรอีนยาไออะไรต่างๆสิอันนี้ก็ผิดเหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย โทษของการดื่มน้ำเมานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตร นะ6ประการ นะที่พระสิริมังคลาจารย์พระเถระชาวล้านนาได้รจนาไว้ในคัมภีร์มงคลสูตรนั้นเขาก็บอกไว้ว่าหนึ่ง โทษของการดื่มน้ำเมานั้นประการแรกก็คือทำให้เสียทรัพย์ นะเพราะว่าจะต้องไปหาซื้อเหล้ามาดื่ม นะบางครั้งก็ดื่มแก้ข้อ หลังจากทำงานไปแล้วนั่น นะแก้ปวดเมื่อย นะบางครั้งบางทีนี่ ดื่มเข้าไปก็จะทำให้เสียทรัพย์ต้องไปหาซื้อมาขวดหนึ่งก็ราคาแพง 200-300 บาท นะค่าแรงวันหนึ่งก็300งี้ก็หมดไปแล้ว ประการที่สองทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทเพราะการดื่มเหล้าแล้วขาดสติไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ จะเห็นได้ว่าในวงเหล้ามักจะมีเรื่องการชกต่อยตี เตรันฟันแทงกันอยู่เสมอบางครั้งบางทีพูดไม่เข้าหู ก็ นะความรุนแรงก็ทำให้เกิดการชกต่อยกันนั่นบางครั้งบางทีก็ใช้มีดบ้างใช้ปืนบ้าง เดี๋ยวนี้อาวุธปืนมันหาง่าย นะประเทศไทยนี่อาวุธปืนมันหาง่าย ฆ่ากันตายก็ติดคุกไม่ถึง10 ปีก็ออกมาแล้ว กว่าจะฟ้องศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาโอ้คดีเป็นหมื่นเป็นแสนคดี นะผู้ต้องขังในเรือนจำก็มากมายเหลือเกิน นะทำให้ต้องเสียภาษีจำนวนหนึ่งซึ่งควรนำมาพัฒนาประเทศไปดูแล นะในเรือนจำอะไรต่างๆแบบนี้ญาติโยม นะบางครั้งบางทีผู้ต้องขังส่วนใหญ่ก็ นะ รักทรัพย์ยาเสพติดเป็นหลัก ประการที่สามทำให้เกิดโรคหลายอย่างทั้งโรคตับแข็งโรคกระเพาะโรคหัวใจนะ โรค พิษสุราเรื้อรังโรค เส้นเลือดในโลหิตสมองแตก นะบางครั้งบางทีก็ดื่มเหมือนจะเป็นโรคประสาท นะประการที่สี่ก็คือทำให้เสียชื่อเสียง นะเมาเข้าแล้วก็เป็นยังไงล่ะโอ้โหแสดงอะไรต่างๆออกมาแสดงอิทธิฤทธิ พินิหาร นะ ทำให้ <coughs> ทำอะไรที่น่าอับอายได้ประการที่ห้าทำให้แสดงกิริยาที่อุจจาระขาดความละอายถอดเสื้อถอดผ้าเต้นตามสงกรานต์น่ะเหลือแต่กางเกงตัวเดียว วัฒนธรรมมันแปลกๆผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไปก็เพราะว่าการดื่มสุรานี่แหละ นะบางครั้งบางทีเคยตั้งข้อสังเกตว่านะช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเสียชีวิตกันมากญาติโยมทั้งหลาย นอกจากจะเรียกว่าวันกตัญญูต่อผู้สูงอายุแล้วเราสามารถเรียกได้ว่าวัน ลดประชากรโลกให้ลดลง ตายนะตายเป็น400 500เป็นพันเลยนะโยมนะบางครั้งบางทีก็เกิดอุบัติเหตุ ส่วนใหญ่ก็เมาดื่มสุรา นะสุราแปลว่าสุระมาจากคำว่ากล้า นะประการสุดท้ายก็คือสติปัญญาก็เสื่อมถอย นะเพราะว่ามันไปกดประสาททำลายระบบประสาทจนไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ นะเมาแล้วเมาหนักๆเข้าโอ้โห นะบางครั้งผีสิงนะหลวงพ่อพยอมกัลยาโนแห่งวัดสวนแก้ว บอกไว้ว่าสุรานี่มีเลือดสัตว์ผสมอยู่หลายอย่างนะโยมนะ เลือดที่หนึ่งก็คือเลือดนก นะเดิมเข้าไปแล้วนั่งคุยคนเดียวทั้งวันทั้งคืนก็ได้ นะไม่รู้สรรหาคำอะไรมาพูดมาคุย เรื่องเหล้าที่มีส่วนผสมอย่างที่สองก็คือเลือดหมู กินเข้าไปแล้วนอนทั้งวัน นะงานการไม่อยากจะทำแล้วเพราะมันทำไม่ไหว เลือดส่วนที่สามก็คือเลือดเสือ กินเข้าไปแล้วดุ ดุร้ายเหมือนเสืออาละวาดประการที่สี่ก็คือเลือดงู นะกินเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะขับรถไม่ตรงตามถนนแล้ว เลี้ยวซ้ายวนซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังถนนนี้เป็นของข้า เกิดอุบัติเหตุทางด่วนมีไม่พอวิ่งลงไปตกข้างล่างได้โยมนะฤทธิ์ของสุรา นะเหล้านั้นจึงผลาญทุกสิ่งทุกอย่างผลาญทรัพย์ผลาญไมตรีผลาญสุขภาพ ผลาญเกียรติยศผลาญศักดิ์ศรีผลาญสติปัญญาบางทีกินเข้าไปแล้ว อะไรที่ไม่ควรพูดก็พูดอันไหนที่ไม่ควรทำก็ทำขาดสติยั้งคิดมันกดประสาทนะ ทำลายจน นะเสียผู้เสียคนไปเลยก็มี การดื่มเหล้านั้นก็อาจจะทำให้เกิดความสุขได้บ้างสำหรับคนที่ติดแต่เป็นความสุขรอกๆนะความสุขที่แฝงอยู่ในความทุกข์ นะเพราะว่าร่างกายมาเริ่มเสียหายไปเหล้าทำให้เพลิดเพลินแต่มันก็เป็นที่เพลิดเพลินเฉพาะเรื่องที่เศร้า นะหายเมาแล้วก็เศร้าอีกแบบนี้ สถานบันเทิงเริงรมย์นี่ไปเถอะญาติโยมทั้งหลายบางทีบางครั้งไม่เงินไม่พอจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเดือนออกทีไร เป็นจำต้องไปที่โน่นไปที่นี่หรือเมื่อฐานะตัวเองนั้นยังแย่ ควรที่จะต้องประหยัดนะแต่ว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ ทำให้หมดเงินหมดทอง นะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่ไม่ควรจ่ายลงไป การดื่มน้ำเมานั้นนอกจากจะเป็นการมอมเมาตัวเองวันแล้ว วันเล่ายังเป็นการบั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่างของตนเองอีกด้วย แม้ที่สุดความสุขทางใจที่คนเมาเห็นว่าตนได้จากการสิ่งเสพติดนั้นก็เป็นความสุขที่เรียกว่า มันเป็นความสุขที่จอมปลอม การดื่มสุรานั้นในทางพระพุทธศาสนา คัมภีร์เขาก็บอกกล่าวไว้ว่า ให้โทษข้ามภพข้ามชาตินะในคัมภีร์จุลกรรมวิภังคสูตรเขาก็กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ดื่มสุรา นะโทษที่จะติดตามมาก็คือประการหนึ่งก็คือทำให้เกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลาน พวกนี้ดื่มเหล้าเมาจัดๆก็ซ้อมคานมาตั้งแต่ตอนเป็นคนพอตายเข้าก็ มาคานสมใจนึก ประการที่สองนั้นก็คือทำให้เกิดเป็นคนปัญญาอ่อน พวกที่ดื่มเหล้าจัดๆตอนเมาก็คิดอะไรไม่ออกอยู่แล้ว ด้วยฤทธิ์ของสุราส่งผลให้เกิดเป็นคนปัญญาอ่อน ประการที่สามก็คือทำให้เกิดเป็นคนบ้า พวกนี้พบในอดีตดื่มเหล้ามามาก เวลาเมาก็ประสาทหลอนเวรติดตัวมาในภพชาตินี้ก็เกิดมาเป็นบ้าอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนมากระซิบ เสียงคนพูดบ้างเห็นภาพหลอนว่าคนโน้นคนนี้จะมาฆ่าบ้าง นี่ยังไม่นับถึง <coughs> ยาเสพติดชนิดอื่นๆเช่นยาบ้านะโยมนะ ยาบ้านี่ ปัจจุบันก็ได้ดูข่าวตาม สื่อออนไลน์เขาก็บอกว่าหาซื้อง่ายยิ่งกว่าขนมลูกอม นะ ตำรวจไปร่อซื้อ 2,000 เม็ดด้วยเงิน 40,000 บาท ลองคำนวณดูแล้วเอา 40,000 หารกับ 2,000 เฉลี่ยแล้วตกเม็ดละ 30 บาท ไอ้พ่อค้าเอเย่นมันก็คงจะไปขายไม่เกินละเม็ดละ 50 บาท นะดังนั้นนี่มันถูกขนาดนี้นี่แต่ฤทธิ์มันร้ายกาจทำลายล้างสมองทำลายล้างร่างกาย นะกลายเป็นผีตาโบผอมแห้งแรงน้อยกลัวผู้คนประสาทหลอน ต้องระวังญาติโยมทั้งหลาย นะช่วยกันดูแลลูกหลานของเราอย่าให้ตกเป็นทาสของยาบ้ายาเสพติดสิ่งของมึนเมา นะ ประการสุดท้ายก็คือทำให้เกิดเป็นคนใบ้พวกนี้ตายในขณะเมาเหล้าคนที่เมาเหล้ากำลังได้ที่ลิ้นจุกปากกันทั้งนั้นพูดไม่รู้เรื่อง ได้แต่ส่งเสียงแบะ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 แอะแอะพอตายตกนรกก็เกิดกลับมาใหม่กลายเป็นคนบ้าใบ้ นะปากโหว่เพดานแหว่งปากแหว่งเพดานโหว่ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายแล้วพุทธศาสนาชี้วิธีโทษของสุรา เหตุทำให้เกิดการกินสุราโทษของสุราแล้วมีวิธีเลิกได้บ้างไหม นะที่พระคุณเจ้า ควรจะชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางนฤพานแนะนำให้ตั้งอยู่ในความดีควรที่จะบอกวิธีเลิกได้อย่างไร นะก็คือหนึ่งตองให้เห็นโทษว่าดื่มเข้าไปแล้วโทษมันจะเป็นอย่างไร นะร่างกายเราจะเป็นอย่างไรลูกเมียเราจะเป็นอย่างไร คนอื่นเขาจะมองอย่างไรเราดื่มเหล้าเข้าไปแล้วไปทำบ้าๆบอๆนั่นนะอันตรายประการที่สองก็คือต้องมีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะเลิกโดยเด็ดขาดให้สัจจะกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือจะเป็นพระคุณเจ้าก็ได้ มาไปตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าจะเลิกเหล้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะ ประการที่สามสิ่งใดที่จะเป็นสื่อให้คิดถึงเหล้า เช่นโฆษณา นะเหล้าตัวอย่างขนไปทิ้งให้หมด ประการที่สี่นึกถึงศักดิ์ศรีตัวเองให้มาก เราเป็นชาวพุทธเป็นลูกพระพุทธเจ้า นะเป็นศิษย์มีครู นะควรหรือที่จะไปดื่มเหล้าให้เมาไม้ นะประการสุดท้ายเพื่อนคนไหนที่ขี้เหล้าขี้ยาก็พยายามหลีกเลี่ยงออกห่างอย่าไปคุกคี นะอานิสงส์จากการสำรวมจากการดื่มน้ำเมานั้นเขาก็บอกไว้ว่าทำให้เป็นผู้ที่มีสติดี นะไม่รุ่มหลงไม่มัวเมา ประการที่สองก็คือทำให้ไม่เกิดการทะเลาะวิวาท ทำให้รู้กิจการทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตได้รวดเร็ว ประการที่สามทำให้ไม่เป็นบ้าไม่เป็นใบ้ไม่เป็นคนปัญญาอ่อนประการที่สี่ทำให้มีแต่ความสุขมีแต่คนนับถือยำเกรง ประการที่ห้าก็คือทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ไม่หลงทำร้ายผู้มีพระคุณไม่หลงไปพูดคำที่มัน ขัดหูชาวบ้านไม่ไปพูดในสิ่งที่ดีไม่กระทำสิ่งที่ขาดสติยังคิดญาติโยมทั้งหลาย นะและที่สุดก็คือจะทำให้เรามีความเห็นที่ถูกต้องเหลือทรัพย์สินเงินทองไว้ใช้จ่าย นะนี่คืออานิสงส์จากการ นะ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาก็มีผลมีพลานิสงส์มากญาติโยมทั้งหลาย นะวันนี้รายการเสียงธรรมจากแดนไกล นามงคลสูตรข้อที่ 20 การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา อาตมาภาพนะได้นำมาเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิดใจหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านทั้งหลาย ในที่สุดของรายการเสียงธรรมจากแดนไกลในวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใคร อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ปลอดภัยไร้โควิด-19 ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร